เรื่องแรกก็จะเป็นในเรื่องของสิทธิ์นะครับของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ไม่มีแล้วนะครับผมก็จะนำนะครับข้อมูลมาบอกกล่าวกับทุกท่านนะครับก็คือที่ถูกตัดไปแล้วแล้วเราจะมาดูว่าอันที่ถูกตัดไปแล้วเนี่ยนะครับในช่วงใหม่นะครับในบัตรสวัสดิการใหม่เนี่ย เขาจะมีการเพิ่มอะไรเพิ่มเข้ามาให้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิทธิประโยชน์หลายๆอย่างนะครับที่ถูกตัดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของงบประมาณที่สนับสนุนมานะครับอาจจะหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องของค่าอบรม100ถึง200 บาทอันเนี้ยจะมีมาตั้งแต่ปี61แล้วนะครับที่มีการจัดให้อบรมอาชีพต่างๆสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยและผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตรงนี้ สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้ในเรื่องของค่าอบรมนะครับตรงนี้นะครับก็ ตรงนี้หมดไปแล้วไม่มีแล้วนะครับและเรื่องที่2ก็จะเป็นเงินช่วยเหลือนะครับ ค่าเช่าบ้านของผู้สูงอายุเมื่อก่อนเนี่ยใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเป็นผู้สูงอายุด้วยจะได้ค่าเช่าบ้านเพิ่มเข้าไปอีก400นะครับเมื่อก่อนผมบอกเลยว่าใครที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วเป็นผู้สูงอายุเนี่ยนะครับจะ มีเงินเข้ามาเติมให้มากจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าเช่าบ้านนะครับแล้วก็เรื่องของค่าเดินทางไปรักษาพยาบาลอีกนะครับให้อีก 1,000 บาทนะครับอันนี้ ให้โอนให้ไปเลยนะครับในแต่ละเดือนโอนให้ไปเลยแล้วท่านก็ไป กดถอนเป็นเงินสดแล้วก็นำไปใช้จ่ายในช่วงของการเดินทางไปหาหมออย่างเงี้ยนะครับนี่อันนี้เป็นเรื่องที่ ดีจริงๆนะครับสำหรับเงินช่วยในเรื่องของค่าเดินทางนะครับเพราะว่าเวลาเราเดินทางไปหาหมอหาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ไปแค่ ครั้งสองครั้งเราไปกันตลอดเลยอย่างเงี้ยนะครับ อันต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของเงินเยียวยาเพิ่มให้นะครับ 3,000 บาทนะครับตรงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ย จะมีช่วงช่วยเหลือเยียวยาในช่วงเศรษฐกิจที่มัน ค่าครองชีพมันสูงนะครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็จะแจกเงินให้ไป 3,000 บาทสามารถ กดถอนเป็นเงินสดได้นะครับตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วและซึ่ง กำลังพิจารณาอยู่หลายคนก็รออยู่ว่า จำนวนเงิน 3,000 บาทที่รัฐบาลเคยให้กลุ่มเยียวยาเนี่ยนะครับที่เป็นกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับเขาจะมีอีกไหมนะครับซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงผลกระทบก่อนโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เขาช่วยนะครับจริงๆแล้วเขาช่วยหลายกลุ่มมากตอนนั้นน่ะที่เป็นเงินเยียวยาในโครงการต่างๆนะครับเขาก็จะมีการช่วยใน กลุ่มของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยแล้วก็เป็นเรื่องของเงินคืนภาษีนะครับเรื่องถัดไป 5% นะครับแล้วก็ มีการใช้จ่ายแล้วก็จะมีการลดภาษีให้กับ ตอนที่เรารูดซื้อสินค้า 200-300 บาทนะครับก็จะไม่มีการเก็บภาษีตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ได้สินค้าในการรูดซื้อสินค้าเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับถัดไปนะครับจะเป็นเรื่องของโครงการเราชนะนะครับ675 บาทถึง700 บาทนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับจะเป็นในเรื่องของโครงการเพิ่มกำลังซื้อตอนนั้นนะครับ ก็ได้โอนให้นะครับในช่วงปีงบประมาณที่ผ่านมานู่นนะครับรู้สึกว่าจะเป็น2ปีที่แล้วนะครับเพิ่มกำลังซื้อให้ช่วงกลางปีนะครับแล้วก็ช่วงเดือนสิงหาอะไรประมาณเนี้ยตอนที่มันใกล้จะหมดปีงบประมาณก็คือสิงหากันยาผมจำได้ว่าจะเป็นช่วงสิงหากันยา ที่มีการ จะปิดปีงบประมาณแล้วเขาจะต้องดึงเงินมาใช้ก็เลยนำเงินมาตรงเนี้ยมาอัดฉีดให้กับพวกเรานะครับแล้วก็เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อ200อะไรพวกเนี้ยไอโครงการเพิ่มกำลังซื้อตรงเนี้ยจะมีอัดฉีดมาเรื่อยๆนะครับ และล่าสุดนะครับที่เพิ่มมาให้200บาทนะครับที่ให้เฉพาะเดือนมกรานะครับ หมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับหมดไปแล้วเรียบร้อยเดือนกุมภาไม่มีให้แล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเงินผู้สูงอายุ 50-100 บาทเมื่อก่อนเนี่ยชดเชยมาให้เป็นเกือบปีนะครับเป็นปีๆนะครับที่ให้มาทุกวันที่15สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้สำหรับผู้สูงอายุนะครับตามเกณฑ์50แล้วก็100บาทนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยที่ผมแนะนำไปทั้งหมดว่าเพิ่มนู่นนี่นั่นตรงนี้นะครับโครงการต่างๆที่มีเพิ่มตรงนี้คือตอนนี้ ไม่มีโครงการพวกนี้แล้วนะครับไม่มีเงินเติมมาให้นะครับซึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์ไม่มีนะครับสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มเติมจากโครงการเดิมนะครับมาตรการที่มีอยู่นะครับ แจ้งไว้เลยนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ไม่มีนะครับการเพิ่มเพราะว่าในเรื่องต่างๆโดนถูกตัดออกไปหมดแล้วนะครับโดนถูกตัดออกไปหมดแล้วและในโครงการใหม่ก็กำลังรอจะพิจารณาอยู่ว่าจะมีการเติมเงินเพิ่มเข้าไปให้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคนใหม่ที่กำลังจะได้รับนะครับที่กำลังรอประกาศอยู่เนี่ยนะครับว่า จะมีการเพิ่มเติมในตรงส่วนไหนให้บ้างนะครับ ท่านก็ ลองดูเอาเองก็แล้วกันว่าท่านอยากได้ตรงส่วนไหนนะครับเนี่ย500 บาท200 บาทหรือ 3,000 บาทหรือจะได้เป็นค่าเดินทางรักษาพยาบาล 1,000 บาทอะไรตรงเนี้ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกับนายเอกได้นะครับว่าอยากจะ เพิ่มเติมได้เพิ่มเติมในตรงส่วนไหนนะครับก็ ตอนนี้ทำได้เพียงรอการพิจารณาผมว่าที่ประกาศผลช้านะครับเขาอาจจะกำลังพิจารณาในเรื่องของวงเงินอยู่ด้วยนะครับอันเนี้ยบางทีเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติเนี่ยอาจจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละแต่ว่ารอการพิจารณางบประมาณที่จะมีการเติมเงินเพิ่มให้กับ คนที่จะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่เนี่ยให้มากกว่า เดิมที่เคยเป็นอยู่คือ200และ300บาทนั่นเองนะครับถ้ามองในแง่ดีก็คือ ถ้าเขาพิจารณาแล้วประกาศผลช้าแต่มีการเพิ่มเงินให้ท่านว่าโอเคไหมล่ะ ประกาศผลช้าแต่เพิ่มเงินให้มากกว่า200และ300บาท ที่มีอยู่ นะครับผมว่าโอเคนะครับอาจจะรอไปสัก2เดือนหรือ3เดือนแต่เมื่อประกาศผลมาแล้วมี วงเงินเพิ่มมากกว่าเดิมอันนี้ผมว่าโอเคนะครับผมว่าโอเคแต่ถ้าประกาศผลช้าแล้ววงเงินเหมือนเดิมมาตรการต่างๆเหมือนเดิมอันนี้ประชาชนจะมองแล้วว่าเฮ้ย ทำไมทำงานช้าแบบนี้นะครับแต่ถ้าทำงานช้าแล้วมีการพิจารณาเพิ่มเติมสวัสดิการให้ มากกว่าเดิม200และ300บาทเนี่ยอาจจะเป็น500หรือ700ก็สุดแล้วแต่นะครับก็จะทำให้ได้ใจประชาชนไปมากยิ่งขึ้นนะครับและเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งท่านก็จะได้ใจประชาชนนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับอันนี้ฝากไว้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงเพราะว่ามันใกล้แล้วใกล้กับการเลือกตั้งมากผมว่า มีส่วนเกี่ยวข้องเลยแหละนะครับว่าถ้าประกาศผลช้าประกาศผลเร็วหรือวงเงินนะครับที่จะเพิ่มหรือจะไม่เพิ่มตรงนี้มีผลกับคะแนนเสียงนะครับท่านคิดว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์มา บอกกล่าวกันได้นะครับสวัสดีพี่มาลัยด้วยครับพี่ชาญศิลป์นะครับเข้ามาแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องนี้ ท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับแล้วก็พูดคุยกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปในเรื่องถัดไปนะครับ